วันนี้พ่นยาใบนะพี่น้อง ใบแตกแตกใบอ่อนก็พ่นยาบำรุงมันเนาะ ถ้าบ่พ่นแล้วมันหล่นทิ่มเบิดจ้า พ่นบำรุงใบทุเรียน ดอกไม้ป่าพี่น้องสวยไหม สวยเนาะ ต้นใหญ่ยังไม่บำรุงจ้ะพี่น้อง บำรุงต้นน้อยก่อน บำรุงต้นน้อยวันนี้อีกสิบวันถึงจะบำรุงต้นใหญ่เนาะ จะพ่นยาฆ่าหญ้าด้วยจ้าวันนี้ทำงานสอง แบบนะวันนี้นะ พ่นยาใบเสร็จจะพ่นยาฆ่าหญ้าจ้า ไปทางนี้บะ ฮะ แล้วคือพอออกหนทางแล้วก็เลาะไปนี่เจอเขาพอดีเลยจ้ะ คนสองสายใส่สองหัว กับลุงน้อยเพิ่นกับเฮีย คนงานบ่พอจ้า เหม็นยามากเลยพี่น้อง เหม็นยามากเลยจ้า แต่แต่ก็ใช้ผ้าพกไปผ้าปิดจมูกนะ สวัสดีจ้า พามาชมการพ่นยาใบจ้ะใบทุเรียนจ้ะเพื่อนๆพี่ๆเนาะ หลังจากเราเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็ต้องบำรุงเขาเนาะ อันนี้บำรุงของเล็กก่อน เดี๋ยวบำรุงของใหญ่วันหลังเนาะกันเนาะ รักษาให้เบาเอ นี่ไงพี่น้องมันแตกใบอ่อน เราต้องบำรุงเขา เนาะ ต้นใหญ่เหมือนกัน แตกใบอ่อนแล้วก็บำรุงนี่ยังไม่แตกใบอ่อนเนาะรอให้มันแตกใบอ่อนจะบำรุงค่ะ เดี๋ยวพอสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจอกับสาวแตใหม่เด้อจากขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟให้สาวแตชาแนลนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ๆ